สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ มาเลนะครับ มาเลวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 7 นะครับ กรกฎาคม 2567 นะครับ มาเลวันอาทิตย์ก็คือเลขจากประเทศมาเลเซียนะ วันอาทิตย์นะครับสำหรับมาเลนี่ก็จะมีทุกๆวันเสาร์ วันอาทิตย์ แล้วก็วันพุธนะครับ มาเลจะมีทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์วันพุธนะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกวัน เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันพุธนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ดูที่ข่าวนี้ วันที่ 7 นะครับ เด่นนะครับ 4 5 6 เน้นที่ 5 กับ 6 นะ ส่วน 4 ใครชอบก็จัดกันนะครับจัดไปนะครับ เป็นทางเลือกนะ ขอเลือกที่ 5 กับ 6 นะครับ มาดูที่ 5 ค่ะนี้ 7 5 7 6 8 5 8 6 9 5 9 6 0 5 0 6 นะครับครบแล้วเนาะ ครบแล้วครับ ตามนี้เลยนะครับ เรามาทำสีนั้นก่อน เด่นที่ 9 กับ 0 เราก็ใส่สี เน้นไปนะครับนี่นะ 9 กับ 0 นะครับ ส่วน ตัวเด่นขอเลือกที่ 5 นะ5 นะครับ ตามนี้นะครับ เด่นก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตามนี้นะครับ เราฟันธงที่ 5 แล้วก็เอา 5 ไปลูดไปวิ่งนะครับ ตามนี้นะครับ ใครชอบด้วยก็จัดไป ใครไม่ชอบก็จัด 4 กับ 6 ไปนะครับ ตามนี้นะครับ รุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ 6:30 นะ ได้เฮได้กรีดกันนะครับ ได้เฮได้กรีดกัน 6:30 นะครับครับ มานี่นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี โชคดี ร่ำร่ำรวยรวย ไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่ง มั่งมีนะครับ ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขครับ สวัสดีครับ